จากภาวะเศรษฐกิจที่ผันผวนในปัจจุบันทำให้ผู้ประกอบการต้องติดตามข้อมูลข่าวสาร สถานการณ์การค้า การส่งออกนำเข้าอย่างใกล้ชิด เพื่อให้ทันต่อความเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจโลก กรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ ในฐานะหน่วยงานสำคัญ ที่จะช่วยส่งเสริมพัฒนาศักยภาพ และเพิ่มขีดความสามารถในด้านการแข่งขันให้แก่ผู้ประกอบการ รวมทั้งสนับสนุนการใช้สิทธิประโยชน์ จากความตกลงทางการค้ากับประเทศอาเซียน เพื่อให้การค้าของไทยเติบโตอย่างยั่งยืน จึงได้จัดตั้งศูนย์บริการประชาชน เพื่อให้ผู้ประกอบการและประชาชนทั่วไป สามารถเข้ามาสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับการค้าต่างประเทศได้ในเวลาทำการ และยังมีบริการสายด่วนกรมการค้าต่างประเทศ หนึ่งสามแปดห้า ตอบปัญหาเกี่ยวกับการค้าต่างประเทศ การค้ากับประเทศเพื่อนบ้าน การออกหนังสือสำคัญ การนำเข้าส่งออกสินค้า ไขข้อข้องใจในเรื่องสิทธิประโยชน์ทางการค้า มาตรการทางการค้า รวมถึงการให้ข้อมูลข่าวสารในด้านต่างๆนอกจากนี้กรมการค้าต่างประเทศได้ขยายช่องทางการให้บริการไปยังสื่อออนไลน์ ทั้งทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอฟ ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช และ YouTube Twitter Facebook Fanpage ในชื่อ ดี เอฟ ที ทู โก ซึ่งจะช่วยให้ผู้ประกอบการรับทราบข้อมูลข่าวสาร ความรู้ต่างๆของกรมได้อย่างรวดเร็วและทันสมัยยิ่งขึ้นกรมการค้าต่างประเทศยังคงเดินหน้าพัฒนาระบบการติดต่อสื่อสาร และปรับปรุงการให้บริการในด้านต่างๆอย่างต่อเนื่อง เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ประกอบการและประชาชนในทุกภาคส่วน ให้เข้าถึงข้อมูลด้านการค้าต่างประเทศได้ง่ายและรวดเร็ว ก้าวทันสถานการณ์การค้าโลก
ตอบทุกปัญหาการค้าต่างประเทศ โทรสายด่วน หนึ่งสามแปดห้า หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอฟ ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือ YouTube Twitter Facebook Fanpage ดี เอฟ ที ทู โก